ผ้าปิดตาสเปกตรัมรุ่น 2.0 ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ตามรูปทรงดวงตาแบบ 3D เพื่อให้พอดีและไม่กดทับตำแหน่งของดวงตา เนื้อผ้าเส้นใยสเปกตรัม กระตุ้นการไหลเวียนเลือดบริเวณดวงตา คลายความเมื่อยล้าจากการใช้สายตา เพิ่มความชุ่มชื้นให้ดวงตา ลดอาการตาแห้ง ลดถุงใต้ตา และรอยตีนกา ช่วยให้การนอนหลับมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ภายนอกผ้าถักแจ็คการ์ด เพิ่มความหรูหรา มีสไตล์ ภายในเสริมด้วยเส้นใยเจอร์เมเนียม เพิ่มความอบอุ่น ช่วยผ่อนคลาย ทำให้ผิวเนียนนุ่ม และผ้าฝ้ายต้านเชื้อแบคทีเรีย ออกแบบรูปทรง 3D เพื่อให้เข้ากับรูปจมูกได้ดี ป้องกันแสงจากภายนอกที่รบกวนการนอนหลับ วัสดุนุ่มสบาย น้ำหนักเบา ระบายอากาศได้ดี สายรัดศีรษะมีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับตามศีรษะได้ทุกขนาด ไร้แรงกดทับ สวมใส่นุ่ม เบาสบาย ฝังหินแร่ตามตำแหน่งลมปราณสำคัญในร่างกายจำนวน 2 เม็ด จุดท่าหยาง บริเวณข้างขมับสองข้าง บรรเทาอาการปวดศีรษะ ช่วยทำให้ศีรษะโล่ง บรรเทาอาการปวดตา แก้อาการตาล้า คลายความเครียดจากการใช้สายตาและสมอง ผ้าปิดตาสเปกตรัมรุ่น 2.0 สามารถใช้ได้ทุกเพศและทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนหรือวัยทำงานที่ใช้สายตาเป็นประจำ ผู้ที่มีตาแห้ง ผู้ที่รู้สึกไม่สบายตา หรือผู้สูงอายุ ผ้าปิดตาสเปกตรัมรุ่น 2.0 เพิ่มคุณภาพในการนอนหลับ และดูแลดวงตาของคุณอย่างอ่อนโยน